เติมนั่นนะเทียนที่อยู่ในนั้นนะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังทำพิธีค่ะกำลังจุดธูปจุดเทียน
ไม่บุกูกัน
บอกกล่าวทวยเทพเทวดาศาสตร์ศิลป์ครูบาอาจารย์ในด้านการศิลปะการแสดงเนาะค่ะเนาะ
ทำไมพวกครูเขาถูก
นี่ค่ะกำลังเริ่มแล้วแล้วนะคะ
ไม่บุกูไง เอาเอาไปเติมไปเรื่อยๆ
กำลังแต่งกำลังเตรียม
เติมไปเรื่อย
ถูกจักดอกเก่าบ่
กันค่ะ อย่างใดพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน
ๆไม่ต้องนับไม่ต้องนับ
ไอ้แค่ไอ้แค่เจ้าดอกไม้
ให้มาร่วมพิธีนำกันเด้อค่ะเด้อเพื่อสิได้อัญเชิญ
ไม่ต้องนับ อ่ะ
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันทั้งหลายทั้งปวง
คนเฝ้าเชื้อไฟก็เฝ้าอ่ะเอาจุดไปเรื่อยๆ
ค่ะกำลังเริ่มพิธีแล้วค่ะ
ห้ามให้ไฟดับตรงนี้จนกว่าพิธีเราจะเสร็จ
กำลังสิเริ่มแล้วค่ะกำลังสิเริ่มพิธีกัน
ให้กินธูปกินเทียนแล้วพระจุดใส่ตัวเครื่อง
จุดธูปจุดเทียน ค่ะกำลังบอกกล่าว
จุดให้หมดเลยจุดให้หมดไม่ต้องนับ
ไอ้คิวมากับแม่
อีลอยหน่อยก็อยู่ฟังทางนั้น
ว่างใส่
คนนะ
ถือถือไปแม่ก่อน
แล้วมารวมตัวกันที่นี่เหมือนเดิม
บอนี่ เออเอานั่นนะ
ลอยหน่อยกำลังทำพิธีน้ำการจุดธูปจุดเทียนน้ำกันค่ะพี่น้อง อ้าวยายจุดด้วย เอาเทียนลงไอแดงเอาเทียนลงไอ นี่ค่ะคือการจุดธูปจุดเทียนค่ะ แต่ละคนจุดแล้วก็สิไปอธิษฐานจิต บอกกล่าวนะคะเนาะ
ออกด้วยค่ะให้ใหม่หัวดิ
ไปลูกอีหลาเนี่ย
เด้อบัดนี้ไฟไหม้เด้อบัดนี้
หนูเดินไปมาตัดของก่อน ใครจุดเสร็จแล้วออกมานี่ รวมตัวที่นี่
พ่อไอ้แม่ ซุมื้อคือบ่แดดปานนี้
เอากับพี่ไหมคะ
เชื้อไฟห้ามให้ดับเด้อ
มันคือแดดตั้งแต่
ห้ามให้ดับ
เทียนดับถูกถูกห้องยัง
เอา
เอากับหนูก็ได้ค่ะ
ยังอยู่ดอก เพราะว่าเทียน
เอาเพิ่มเชื้อไฟไปเรื่อย
เพราะว่าเทียนนี่มันมันล้มมันสิดับอยู่เพราะว่า
โอ้ ย
บ่ดับบ่ดับ
บ่มีบักเห็บให้กินดอกออกไปฮะ
มันสิเหลือถูกอยู่ จากละหามีหมัดมีเห็บ
หากินบักเห็บบ่
สิทธิก็ได้ค่ะบ่มีบักเห็บให้กินดอกว่าซั่นว่า นี่ค่ะเฮากำลังเริ่มพิธีแล้วค่ะ
ความข้าง
อ่ะพี่กรณ์พี่กรณ์จุดกับยายก็ได้ เอาเทียนลงไปเลยนะครับทิ้งเทียนลงไปเลย
ๆห้ามให้ดับ
ได้ไหม
จุดยังไงไม่ให้ไฟมันดับดูดี
เอาเทียนลงอีกเอาเทียนลงอีก กำเทียนลงไปกลางๆนะ
หลายผลบ่ฮะ
จุดเลย
กำ
จุดหลายๆมังกรก่อนเทียนไปหนึ่ง
เอาเทียนลงไปเอาเทียนลงไป เอาเทียนลงไปหมองกลางๆก่อน
ๆทำไมไม่ไปต่อเชื้อไฟดีๆลูกจะมาต่อตรงนี้ที่ไปต่อเชื้อไฟที่
เอาเทียนลงบนบนเอาเทียนลง
ไปต่อตรงที่เป็นเชื้อไฟที่อย่ามาต่อกันตรงนี้
เออเอาทงเอาลง
อย่าเฝ้าลงเบิดนะลงไปใส่ไปเรื่อยๆมันสิเบิดก่อน
นี่ค่ะ
เออเออหมดหมดโอ้ยหมดหมด
พิธีการของเฮากำลังเริ่มจุดธูปจุดเทียนนะคะเนาะพี่น้อง ฟังทางนี้เขาก็กำลัง ทำพิธีแล้ว มาใครจุดได้แล้วมาฝั่งนี้เด้อ อีหลาจุดให้มันไหม้ทุกดอกเด้อลูกเด้อ ได้ค่ะไหม้ทุกดอกนะต้องให้ไหม้ทุกดอก
เออแดงหมดเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อืม อืมทำไมเบิ่งหลานเด้อเบิ่งหลานเด้อเบิ่งกัน สลัดธูปสลัดหยังไปกับเบิ่งกัน อืม มันจะมาฉี่ใส่หลังได้บัดนี้ไอ้แดงเอ้ย ค่ะเมลอน อยากมานำหมู
โดดขึ้นมาน้ำ
แม่นอยากมานำ จุดธูปจุดเทียนแล้วค่ะ
มันขีดสิ ไปไปจับพี่ปาดมันไป ว่ารับ
ร่อน ร่อน
ตายแล้ว
ยาดอกมา
จับเจ็บปวดก็เลยบ่รับ
ไฟไม่ดับ
อ่าไม่เป็นไรลูกสลัดเอา ยกขึ้น อ่าเอาเอามาเป็นอย่างลูกกันยื่นออกนี้จากเฮา อ่ามาเด้อบนแล้วไป จิ้มลงไปรถละ
เดี๋ยวมันรอรอสิเบิดจังยางไปใส่
เอาถอดรองเท้าออก อือ เอา ค่ะกำลังทำพิธีกันค่ะ ไหว้บอกกล่าว
อย่าตกหลุม
ตั้งกล้องทุกคน
มันอยู่ตัวร่มเข้าไว้
ทุกคนเมื่อพร้อมแล้วนะ
เจ็บเจ็บเจ็บยัดขึ้นไปเพียงให้อยู่ข้างล่างคำว่าเออเวียงเวียง
เบื้องต้น เราจะทำพิธีการไหว้พระว่ามีพระ ทุกคน อยู่ในอาการสงบอยู่ในอาการสำรวม นะครับไหว้พระพร้อมกันเด้อ
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความบริสุทธิ์ ของ กองทายศรีวิไล เฮามื้อนี้ขอประวรณาศีลห้ากันทุกคนเด้อประวรณาศีลห้าพร้อมกัน ให้ท่องตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าพร้อมกันเด้อ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุสาธุสาธุข้าแต่
สาธุสาธุสาธุ
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มื้อนี้พวกผู้ข้ามาขอไหว้สาเพื่อที่จะทำการบวงสรวงไทยบ้านศรีวิไลเฮาในละครเรื่องกตัญญูโดยได้นำเอา เราบรรดานักแสดงมารวมกันไว้อยู่ตรงนี้ขอญาตไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงอำนวยอวยพรกับพวกผู้ข้าจงประสบผลสำเร็จทุกประการด้วยเถิด
สาธุ
อริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตเตจันทริเค วิมาเน อีเประเทจะคาเมตารุวนาคหเนเคหะวัตุมหิเกเต อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวมะ ทนันตุ ธัมมสวนกโรยัมบทันตาธัมมสวนกโรยัมบทันตาธัมมสวนกโรอายัมบทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระภุมมะเทวาขมามิหังสาธุมือนี้พวกผู้ข้าทั้งหลายกองชายศรีวิไลขออัญเชิญเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบ่ว่าสิเป็นสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลตลอดจนถึงพุทธนาคน้ำพ้นท่านผู้เพิ่นปกปักรักษาในพื้นแผ่นดินแห่งนี้แม่เจ้าธรณีพระแม่คงคา ไปจนถึงว่าสักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสามแดนโลกธาตุแห่งนี้จงมาร่วมกันอยู่โรงราชพิธีแห่งนี้เพื่อเป็นสักขีพยานในการบอกกล่าวเล่าแจ้งว่าพวกผู้ข้า บ้านศรีวิไลเฮาสิได้ทำการบวงสรวงเพื่อขอถ่ายทำละครเรื่องกตัญญูเพื่อให้ชาวอีสานสู่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันแล้วก็ขออาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผู้ข้าได้กล่าวมาแล้วนั้นเบื้องต้นมาร่วมพิธีมาร่วมกันอยู่โรงราชพิธีแห่งนี้แล้วก็ขอให้อำนวยอวยพรให้กับพวกผู้ข้า จงกระทำการครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆใดๆเข้ามาในชีวิต อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าไผอย่าได้เนิ่นนานช้า ว่าสิถ่ายทำตอนใดตอนใดลงไปก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ขออย่ามีแนวของอย่ามีแนวค่า กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวาตโกโสไมหังวัเทนินิจังปฏิทาสิคุณกโลขอให้เป็นพระคาถาเมตตามหานิยมหากว่าพวกผู้ข้าโอมอ่านออกไปแล้วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตในสามกลสากลโลกแห่งนี้จงซอยเพิ่มพลังพูนให้มีเกิดความศักดิ์สิทธิ์มากๆขึ้นไปเป่าออกไปทางใดขอให้มีแต่คนเมตตาเป่าออกไปทางไหนขอให้มีแต่แต่คนหักคนนิยมชมชอบเบ้าอันไหนออกไปก็ขอให้มีแต่คนหักคนแพงเด้อขอให้เทวบุตรเทวดาเป็นที่หักของมนุษย์เป็นที่นิยมชมชอบของเทวดา อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปตวิงคงคะพระภุมมะเทวาคมามิหังขอแม่เจ้าธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้าฐานตลอดจนพระแม่คงคาพระแม่สายลมผู้เพิ่นปกปักรักษาพัดไปพัดมาอยู่บริเวณแห่งนี้หรือว่าอยู่ในสามแดนโลกธาตุแห่งนี้ก็จงซอยเป็นสักขีพยานในพวกผู้ขาได้กระทำการครั้งนี้ได้สำเร็จและซอยอำนวยอวยพรในพวกผู้ขาได้กระทำการครั้งนี้สำเร็จไปน้ำพร้อม จะเฮ็ดอันใดมือใดทำพิธีอันใดก็แล้วแต่มือนี้พวกผู้ขาถือว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เป็นมงคลเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับพวกผู้ขาขอให้เทวบุตรเทวดาผู้ปกปักรักษาในสามแดนโลกธาตุแห่งนี้โดยเฉพาะพระภูมิเจ้าที่เจ้าฐานพระแม่คงคาพระแม่ธรณีพระแม่อากาศธาตุรวมไปถึงอีแม่ตะเคียนวังแดงน้ำเด้อมื้อนี้ลูกหลานขอไหว้สาจังใดก็ขอให้ช่วยมา พวกผู้ขาทำการ ลุล่วงไปด้วยดีด้วยเถิด
สาธ
สา ธุเด้อขอให้มีแต่โชคแต่ใจใดก็อย่าต่ำคนอย่าตกว่าไผอย่าได้เดินหน้าสาในการสำเร็จครั้งนี้ด้วยเถิดสา
ุ สาธุ สาธุ สำเร็จ สำเร็จจงบังเกิดขึ้นด้วยเถ
อันใดที่พวกผู้ข้ากิล่าวแล้วไว้ดีแล้วขอให้จงสำเร็จผล
ด
ในเร็ววันนี้ถ้าหากว่าเฮ็ดผิดพลาดอันใดบ่ถูกบ่ควรก็ขออย่าได้ ถือโทษโกรธเคืองให้ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้บ่ถูกบ่ต้องอันใดก็แล้วแต่ขออย่าถืออย่าโกรธอย่าโทษอย่าเคืองเด้อ
สาธุ